เอาเลยครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire กันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเราจะมาดูตำแหน่งของ Attacker กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชอบตำแหน่งนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจัดให้แล้วนะครับไปครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน skill กันก่อนเลยนะครับกดเข้าไปคำว่าตัวละครนะครับกดคำว่าแนะนำนะครับผมปึ๊บ มันก็จะมีของโดยผู้พัฒนากับโดย pro player นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเป็น combo ของนักแข่งเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีของโจนะมีของ Get High Mochi นะครับผมอีกมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นทีมหลักๆที่มีการแข่งขัน Pro League ชนะมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อยากเล่น combo ของใครเนี่ยก็ลองเข้าไปทดสอบกันได้ส่วนตอนนี้เนี่ยพี่จะเลือกเป็นของโจนะครับผมคุณผู้ชมต้องเรียกผมว่าแฟนนะจ๊ะนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปครับคุณผู้ชมก็เลือกกดยืนยันไปเลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมดจัดอันดับทีม4นะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้านหนึ่งนะครับพี่ขอแนะนำเว็บเติม .in.th นะครับวิธีสมัครก็ง่ายนิดเดียวครับมีไม่กี่ขั้นตอนนะครับกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเลือกคำว่าสมัครสมาชิกกรอกข้อมูลตามนี้นะครับหลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็เลือกเติมเงินเข้าเว็บนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถกดเลือกเกมที่จะเติมได้เลยนะครับผมนอกจากเกม Free Fire แล้วเนี่ยก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Overwatch 2 นะครับผมหรือว่าจะเป็น Call of Duty นะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเว็บนี้ปลอดภัย 100% พี่เติมเองกับมือเลยนะครับเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเขาจะได้อยู่กับช่องเราไปนานๆนะครับผม ขออนุญาตโดดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผู้ชมวงฟ้าไกลมากนะครับเดี๋ยวลงตรงนี้แหละนะแมปนี้เนี่ยผมชอบลงเมืองนี้นะผู้ชมมันรู้สึกว่าของมันเยอะมากนะครับลงไปเนี่ยฟูลแน่นอนนะครับผม เหมือนจะไม่มีใครโดดตามเรามาเลยนะครับ
เฮ้ยเจอฟ้า
โล่งๆสบายๆเลยครับฟาร์มชิวๆไปเลยแล้วกันนะ ชิบชิบชาร์ปเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันแบบนี้คุณผู้ชมชอบลงเมืองไหนเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบลงเมืองไหนกันนะเผื่อเราได้มีโอกาสได้ไปดวลปืนกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีเสียงเท้า และปืนชาร์จยังไม่มีครับแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมอยู่ข้างล่างอยู่ข้างในนี่แหละ แล้วปืนชาร์จเราไม่มีอ่ะผมไม่กล้าเล่นเลยครับเดี๋ยวนะเราเจอแล้ว
แฟนที่แฟนมีตัว
เจอเลยครับพี่ชายเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างล่างตัวเดียวเดี๋ยวรอพี่มาซ้อนก่อนนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย จะลงทางนี้เหรอไม่ให้ลงใจเย็นนะหนุ่มเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะครับไม่มีปืนชาร์จผมไม่กล้าเล่นนะ เอ้า
เฮ้ยเวนหน้าต่าง
โอ้โหมันตึงอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวนะใจเย็นพี่เดี๋ยวผมล้างแค้นให้
ตัวพี่เพิ่งเห็นอยู่
อยู่ข้างบนครับ โอ้โหปืนชาร์จโอเคโอเคพี่ขอปืนชาร์จหน่อยนะ
ผมยิงได้ป่ะนะ
เดี๋ยว อีนี่แน่นี่แน่เป็นจังไดเป็นจังได ซ้ำไปก่อน
มันมายังไงก่อนผม
ซ้ำด้วย ไม้กระบองน่ารักน่ารักนี่แน่โหเราก็เกือบตุยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมระยะเมื่อกี้เนี่ยลูกซองกับ MP5 ไม่มีเวลเนี่ยผมว่าลูกซองไม่น่าพลาดนะครับยังดีที่เราแบบจุกโคโน่ได้อยู่นะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตำแหน่ง Attacker คร่าวๆกันก่อนนะครับผมตำแหน่ง Attacker นะครับผมก็พูดง่ายๆก็คือเป็นตำแหน่งโคฟนะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วนี่ก็ดูไปเป็นเพื่อนกันนะครับผมหรือว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ Attacker นะครับผมเป็นตำแหน่งยืนระยะนะครับต้องบอกเลยว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ยืนฟรีได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยืนโคฟอย่างเดียวนะบางคนเนี่ยอาจจะยึดติดกับตำแหน่งโคฟจนเกินไปบางทีเพื่อนตำแหน่ง Charger เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับเราก็ยังเก้ๆกังๆที่จะไม่เข้าอยู่นะอาจจะแบบยังยึดติดว่าเอ้ยเรายิงโคฟนะเราเข้าไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยก็สามารถปรับมาเป็นตำแหน่ง
ตามมา 3
Charger ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถวิ่งคู่ไปกับตำแหน่ง Charger ได้เลยนะครับหรือถ้าในทีมเราเนี่ยมี Charger อยู่2คนแล้วนะครับเพื่อนๆจะไปยืนยิงคู่กับตำแหน่ง sniper ก็ได้นะครับถ้าในทีมมี sniper นะและทางด้านของ skill นะครับผมก็จะมีเคนลี่ฮายาโตะแล้วก็โมโคนะครับแล้วก็ทาง skill กดใช้เนี่ยจะเป็นของโคโน่นะครับผมด้านซ้ายมือเรามีคนชุบวงนะครับคอซ่าก่อนเลยแล้วกันนะขออนุญาตดีดเลย อย่าให้มันชุบไป let's go ไปลุยกันเลย เงียบ อยู่คนเดียวหรือ เจ้าอยู่คนเดียวหรือ
ไปตรงนั้น
ขอหัว โอ้ยไม่โดนอย่างน้อยก็ตาย เรียบร้อยฮะ เจอเลยครับคุณผู้ชมยิงเพื่อนเราอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราเข้าข้างหลังได้นะ พี่มาแล้วน้อง เฮ้ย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  สวยมากน้องอ๋อจะชุบตัวเองหรือเมื่อกี้มันก็ <laughs> ล้นเหมือนกันนะคุณผู้ชมเอากระบองฟาดผมมือนะ <laughs> ผมก็หยิบปืนผิดเหมือนกันถ้าเขาหยิบปืนมานี่ผมเอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดแล้วขอหัวเม็ดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนวิ่งนำหน้าไปนะครับคุณผู้ชมโอ้ข้างหน้ามีคนเยอะเลยข้างหลังก็มีครับ เดี๋ยวข้างหน้าก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะพยายามยิงโคบให้เพื่อนนะครับ เพื่อนก็โอ้ยเพื่อนก็ยืนไกลเหมือนกัน โดนโอ้อยู่เป็นกลุ่มเลยล้ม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 โอ้ยตรงไหนวะ ขวามาอีกครับต้องไปก่อนไปตุ๋ยหลังมัน สวย โอ้เดี๋ยวขอกองไฟก่อนเลยแล้วกันนะครับผู้ชม โอ้ย เฮ้ย เอาตีใหม่ เอาเราไม่ซ้ำไม่ซ้ำแบบนี้ ซ้ำไม่ตายซ้ำไม่ตายระวังไว้นะระวังไว้นะเดี๋ยวขอพันยาก่อนนะแป๊บนึงนะกรรมการครับขอเวลานอกกี่คนไม่รู้นะครับผมเสียงเท้า2 คนปะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดี โอ้ยใจเย็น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ให้เวลาเลยเหรอ โอ้ยคุณผู้ชม3เลยเหรอ เอาดิโอ้ยแตกหัวแตกหัวเข่าแตกเลยเมื่อกี้ กำเนิดใหม่นกอีก่อย <laughs> มาเลยครับนกอีก่อยจังหวะนี้เราจะไปเข้าข้างหลังมันนะครับผมไม่ตายนะคุณผู้ชมผมแค่มาเกิดใหม่นะครับมีปืนแค่นี้ก็พอเล่นได้อยู่โอ้โหวงแค่นี้เหลือ20คนบ้าไปแล้วมาอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้มัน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 อยู่ตรงนี้ นี่สับแม็กโชว์ไปที ซ้ำครับซ้ำซ้ำเอาคะแนนก่อนซ้ำเอาคะแนน <laughs> อย่างกับมาแข่งไอ้บ้าซ้ำเอาคะแนนก่อนครับคุณผู้ชมอุ้ยไอ้ปล่อยโดนมา อ้าวไอ้นี่แน่นอน ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้นายหรือเปล่าไอ้นายหรือเปล่าล้มหนึ่ง ต้องเจาะไอ้วอซ้ำครับคุณผู้ชมเอาคะแนนซ้ำเอาอีริม เรียบร้อยฮะ เราเสียทหารไป2คนแล้วคุณผู้ชมและบ้านนี้เหมือนจะมีเยอะมากนะครับ เอาระเบิดไปเช็คก่อนเอาแล้วโดน มาไหมนายนายเล่นซองชาร์จเราเล่นซองยาวโอ้ยระเบิด มันนัวมากครับบ้านหลังนี้มันนัวมากเพราะว่าเหลืออยู่หลังเดียวแล้วตอนนี้ เอาไงดีครับเอายังไงดีปิดออกก่อนละกันปิดไว้ก่อน นิ่งไว้นิ่งไว้ โอ้ยเสียทีมเราไปอีกแล้วคุณผู้ชมงั้นก็เหลือ3คนนะดิโขดหิน1คนแล้วก็ในบ้านอีก1โอ้ย ไอตัวในบ้านนี้เดี๋ยวเหอะโอ้โห ไอวอต้องประหยัดครับคุณผู้ชมวงจบโล่งมากและโขดหินน่าจะได้เปรียบ เอา โอ้ยวอยิ่งมีน้อยๆอยู่พ่อหนุ่ม ใจเย็น โขดหินเหมือนจะเอาเรื่องนะเหมือนจะเอาเรื่องนะเอาไปกินก่อนเม็ดนึง ยังดีว่ะคุณผู้ชมไอวอผมยังตั้งพ้นวงอยู่วงแล้วแบบบีบใจจะขาดมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตั้งไม่ติด โอ้ยแล้วตอนนี้1-1 1-1กับไอ้โขดหิน แตกแดงแป๊ดไปเลยสิครับ เรียบร้อยครับผมบูย่าเรียบร้อยดูซิได้เท่าไหร่ โอ้ my god 53เลยเหรอน่าจะได้ตาแรกของวันด้วยนี่ครับเอาละครับผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคอมโบต่อไปหรือว่าตำแหน่งอะไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ see you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะจุ๊บๆ